กาลครั้งหนึ่ง
สวัสดีสวัสดีวันจันทร์วันจันทร์
การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ
นี่คือคนที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะคะแล้วเราก็
กาลครั้งหนึ่งทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป
สวัสดีค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง
เต้ยนะคะ เป็นผู้ป่วยมะเร็งสมอง
ชีวิตเลือกเส้นทางเราไม่ยังต้องไกล
ชนิดไกโอบลาสโทมาหรือ จี บี เอ็ม ระยะสี่ค่ะ
เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝนร่วงจากฟ้า วันที่มองหาใครก็ไม่มี
วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้กับ
วินาทีจะมีบางอย่างที่สำคัญ
ทั้งคนป่วยแล้วก็ถึงอาจจะไม่ได้ป่วยแต่ ท้อแท้ในชีวิต ขอให้สู้ต่อไป
เกิดในใจฉั
ดูสิเนี่ยหมอบอกว่าจะอยู่ได้แค่ปีเดียวอ่ะ
น ใจ
กำหนดชีวิตมากเลยแต่ตอนนี้คือปีหนึ่งแล้ว
รู้สึกทุก
แต่ว่า
เธอยังดูแลฉันไกลๆ
ระหว่างทางที่รักษา พูดตามตรงเลยว่า
เมื่อมองฟ้าและท้องหาย
เต้ยไม่เคยร้องไห้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
เมื่อเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำในความทรงจำหากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทาน คืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉันกาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจรู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำในความทรงจำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิม คิดถึงเธอทุกวัน คิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง